ห้ามกันชุลมุนอีกคู่ ลุงรงค์โดนชูเกียรติปรี่ต่อย ปะทะกันวุ่นจนต้องคลานออกจากวง เรียกว่าโหนกระแสกันอย่างไวมาก ตลกรุ่นใหญ่จตุรงค์ มกจ๊ก หรือลุงรงค์ได้โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่า มึงต่อยกูทำไมไอ้นุ้ย ขณะที่ลุงรงค์กำลังยืนพูดอะไรบางอย่าง แล้วนุ้ยเชิญยิ้ม ปรี่มาต่อยจนเพื่อนๆตลกคนในวงการบันเทิง ทั้งเจี๊ยบเชิญยิ้ม นิกกี้ณฉัตร พยายามช่วยกันห้ามอย่างชุลมุน ปะทะกันจนลุงรงค์ต้องคลานออกจากวง งานนี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์รัวๆ แซวไปถึงเหตุการณ์ ลุงศักดิ์กับศรีสุวรรณ อาทิเช่น ทันเหตุการณ์ สำเนาถูกต้อง ไวมาก เป๊ะเวอร์ โคบไวมากค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ